ຖ້າເຈົ້າບໍ່ຂໍລະວັງເຈົ້າຈະເສຍໃຈ ຖ້າເຈົ້າເຝົ້າລໍເຈົ້າກໍຄົງເກັບໄປຄິດໄກ
ສະບາຍ ດີ
ສະບາຍດ ີ and สวัสดีครับ
and สวัสดีครับ
Welcome back, everyone, to the Asian Life in U S A.
In U S A.
Okay, guys, so today we have some English for you. We have two words.
อือหือ
The first word is regret.
Okay. Could you spell that, Julie?
Yep, R E G R E T.
โอเค แปลก็คือว่าน่ะเสียใจนะพวกเจ้าเด้ออือหืออู้ตัวนี้เนาะก่อนอื่นหมดก็คือตามเคยเนาะก่อนเฮาสิมานั่นน่ะ react เพลงเนาะทุกครั้งที่เฮาสิมา react เพลงแม่นเฮาสินั่นน่ะอ่าพยายามให้น้องจูลี่เว้าภาษาอังกฤษให้ทุกคนได้ฟังเนาะอ่าโดยเฉพาะอ่าคนที่อยู่บ้านนอกบ้านนาหรือว่าคนที่บ่มีโอกาสคนทุกข์คนยากคือข้อยเนาะสมัยแต่กี้ข้อยทุกข์ข้อยยากคือข้อยเว้าตลอดเนาะอือหือ บ่เว้าคนอยู่ในเมืองหรือบ่เว้าคนที่เขาเจ้าไฮโซได้นะเขาเจ้าได้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะแต่ว่านี่เฮาเว้ากำลังคนที่กำลังเรียนเนาะมื้อนี้คำทำอิฐก็คือนั่นน่ะที่น้องจูลี่เว้านี่หมายถึงว่า แปลว่าเสียใจโอเคพวกเจ้าเสียใจโอเคเพราะว่าเขาเอามาจากบทเพลงที่เขาสิมา react กันเด้อคันแปลตรงๆก็คือเสียใจ right Julie?
Yes.
อือ And could you please make a sentence, Julie?
Yes. If you don't ask her to be your girlfriend, one day you'll regret it.
อู้ตัวนี้สำคัญเด้อข้อยคิดว่าน่ะนะโดยเฉพาะอันน่ะผู้ชายอ่าบ้านเฮาเนาะอ่าถ้าเป็นผู้ใหญ่นี่ก็คือสิโอเค แต่ว่าถ้าสมมุติเป็นเด็กน้อยอย่างซี้นะแม่นบ่ล่ะอ่าหรือว่าแบบว่าสาวปลายปีที่บางครั้งเฮาเป็นสังคมบ้านเฮาอะน่ะนะเฮาสิมักอายแม่นบ่พวกเจ้าสิบ่กล้าถามผู้สาวว่าโอเคอ่าถามเขาเจ้าไปกินข้าวนำหรือว่าถามเขาเจ้าว่าไปเป็นแฟนหยังซี้เนาะสมัยข้อยมันเป็นไปนั่นแต่ข้อยบ่ฮู้ว่าสมัยเดี๋ยวนี้สิเป็นจังไดเนาะมันสิเปลี่ยนไปบ่เนาะ ความหมายตัวนี้ก็คือแปลว่า ถ้าเจ้าบ่ถามอ่าข้อยเป็นแฟนน่ะนะแม่นบ่ล่ะถ้าเจ้าบ่ถามผู้สาวเป็นแฟนน่ะนะมื้อนึงแล้วเจ้าสิเสียใจแม่นบ่ล่ะเป็นหยังคือต้องเสียใจแม่นบ่ล่ะเพราะว่าเขาสิไปมีผู้บ่าวใหม่ปะเฮาเด้ Right, Julie?
Mm-hmm.
Okay. And what's the number two, Julie?
The number two is reject.
อู้ตัวนี้แปลตรงๆก็คือข้อยคิดว่าน่ะน้องๆแปลตรงๆก็คือแปลว่าน่ะปฏิเสธน่ะนะพวกเจ้าเคยเคยเล่น ดี วี ดี เคยเล่น ซี ดี บ่สมัยตะกี้บ่หรือว่าในรีโมทอย่างที่บ่ล่ะ reject หมายถึงปฏิเสธหมายถึงว่าน่ะเอา ซี ดี ออกมามันน่ะพวกเจ้าคันสิแปลใส่ ซี ดี นะแต่ว่าคันแปลใส่คนก็คือแบบปฏิเสธเนาะอือฮึ right? Okay, could you please make a sentence, Julie?
Yes, this is spelled R E J E C T, and the sentence for today is he is scared that she will reject him.
โอ้หมายถึงว่าน่ะนะประโยคตัวนี้ก็คือแปลว่าน่ะนะ เราย่านผู้สาวนะปฏิเสธเนาะคันสมมุติเวลาไปนะขอเป็นแฟนอย่างซี่บ่ล่ะอือฮึผู้ชายน่ะอ่าน่าอายหรือว่าย่านผู้หญิงน่ะปฏิเสธเนาะเวลาไปขอเป็นแฟนประมาณนี้เด้อ
That's it for English today. If you guys have any questions, leave them down below. We'll be sure to answer them. But for now, we're gonna go right to the music video.
อ่าฮะถ้าผู้ใดมีคำถามอย่างเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเนาะน้องๆเนาะแต่ละมื้อพยายามมาฟังคือว่าแหละครับฟังเฮาคลิปเฮาทุกมื้อทุกมื้อฟังน้องจูลี่เว้าเนาะอ่าเฮาสิเน้นการฟังเด้อแม่นบ่ล่ะให้ฟังคนต่างประเทศเขาเว้าเนาะอ่าแล้วมื้อนึงเฮาสิเก่งเองน้องๆอือฮึฟังจูลี่เว้าแน่ฟังเพลงแน่แล้วก็เปิดทีวีภาษาอังกฤษฟังแน่สิมันสิมื้อนึงสิเก่งเองเนาะอ่าไป reaction เพลงกันเลยไว้จูลี่เพลงหยังจูลี่
Mm-hmm. มื้อได๋สิขอเป็นแฟน
เพลงหยัง
มื้อได๋สิขอเป็นแฟน
<laughs> น้องจูลี่เราบอกว่ามื้อใดสิขอเป็นแฟนเนาะเออชื่อเพลงนั่นก็คือมื้อใดสิขอเป็นแฟนของอ่านะของน้องดีดีนั่นเองไว้จูลี่ so ready?
Let's go.
Let's go. โอ้สวยงามมาก โอ้มีแต่ภูมิงามพวกเจ้า
ถ้าเจ้าบ่ขอระวังเจ้าจะเสียใจ ถ้าเจ้าเฝ้ารอเจ้าก็คงแค่ไปคิดไกล ถ้าเจ้ายังเขินมื้อใดจะได้เป็นแฟน ถ้าเจ้ายังสาเดี๋ยวมาขับไปกินแทน เป็นพ่อเจ้านี่บ่เคยออกปากจักคำ ว่าเจ้าคนนี้หักเขาบ่ยังอ้ายคนนั้นคือมาเป็นตาสัง น้องให้อ้ายเป็น number one ของน้อง แต่อ้ายก็คือสิบ่ฮู้ว่าน้องเฝ้าคอย โอ้โอ้ถ้าเจ้าบ่ขอเป็นแฟนระวังจะเสียใจเด้อ ทุกคืนก็ฝันละเมอเพ้อฝันทุกเวลา ถ้าได้เจ้ามาเป็นแฟน บอกเลยมันคงจะดี แต่ใจของน้องบ่กล้าที่จะไปหาอ้าย เป็นได้เพียงแต่ที่สองบ่เคยที่จะได้ของ ถ้าอ้ายมาฮักกับน้องสัญญาสิดูแล ใจน้องมันมีใจเดียว ได้โปรดมาสนใจแน่กันน้องย่านอ้ายบ่แค่น้องต้องได้ละแวงเจ้าคนเดียว เพียงถ้าเจ้ามาสนใจฮักกับน้องแน่น้องถ้าดนลาได้ฮักอ้ายหลายจนสิตายหัวใจของน้องยกให้อ้ายบักหลาย ถ้าเขาบ่สนแล้วเจ้าสิเฮ็ดจั่งใด ถ้าเขาบ่มักต้อง ใส่น้ำมันพาย หวังว่าเจ้าสิฮักน้องทั้งกายก็อยากให้อาย ถ้าเจ้าบ่ขอระวังเจ้าจะเสียใจ ถ้าเจ้าเฝ้ารอเจ้าก็คงแค่ไปคิดไกล ถ้าเจ้ายังเขินมื้อใดจะได้เป็นแฟน ถ้าเจ้ายังสาเดี๋ยวมาขับไปกินแทน เป็นพ่อเจ้านี่บ่เคยออกปากจักคำว่าเจ้าคนนี้หากเขาบ่ยังอ้ายคนนั้นคือมาเป็นตาสังน้องให้อ้ายเป็น number one ของน้อง แต่อ้ายก็คือสิบ่ฮู้ว่าน้องเฝ้าคอย โอ้โอ้ถ้าเจ้าบ่ขอเป็นแฟนระวังจะเสียใจเด้อทุกคืนก็ฝันละเมอเพ้อฝันทุกเวลา ถ้าได้เจ้ามาเป็นแฟน บอกเลยมันคงจะดีแต่ใจของน้องบ่กล้าที่จะไปหาอ้ายเป็นได้เพียงแต่ที่สองบ่เคยที่จะได้ของ ถ้าอ้ายมาฮักกับน้องสัญญาสิดูแล ที่น้องมันมีใจเดียว ได้โปรดมาสนใจแน่กะน้องย่านอ้ายบ่แค่น้องต้องได้ละแวงถ้าเจ้าบ่ขอเป็นแฟนระวังจะเสียใจเด้อทุกคืนก็ฝันละเมอเพ้อฝันทุกเวลา ถ้าได้เจ้ามาเป็นแฟน บอกเลยมันคงจะดีกะใจของน้องบ่กล้าที่จะไปหาอ้ายเป็นได้เพียงแต่ที่สองบ่เคยที่จะได้ของ ถ้าอ้ายมาฮักกับน้องสัญญาสิดูแล ที่น้องมันมีใจเดียว ได้โปรดมาสนใจแน่กะน้องย่านอ้ายบ่แค่น้องต้องได้ละแวงเจ้าคนเดียว
เย้โซจูลี่มักบ่
ຂ້ອຍມັກຫຼາຍ
มักบ่จูลี่
ຂ້ອຍມັກຫຼາຍ
Why you มักหลาย
I ມັກຫຼາຍ 'cause I think it's a cute little storyline that she's saying, if you want to ask me, ask me, because one day if you don't, you'll you're gonna regret it. She says it's okay, like you both like each other and he should ask her to be the girlfriend.
<laughs> โอเคเนาะอ่าตัวนี้ความคิดข่อยกับน้องจูลี่ก็สิประมาณเดียวกันเด้อฉะนั้นน่ะนะข่อยสิมาสรุปรวมเลยเนาะบทเพลงเพลงนี้เนาะก่อนอื่นมันก็ขอกล่าวคำว่า สาวๆงามหลายเนาะผู้บ่าวก็มีแต่คนหล่อๆเนาะอือฮึอ่าเห็นบอกเคยว่าแหละน้องๆบ้านเฮาเดี๋ยวนี้นะเขาเจ้ามีความรู้ความสามารถหลายเนาะแสดงออกมาพวกเจ้าแสดงออกมาเนาะบ่ว่าแต่บทเพลงหรือบ่ว่าแต่แต่ ไอ ที หรือบ่ว่าแต่ธุรกิจอย่างซี้นะผู้ใดมีความรู้หยังก็พยายามแสดงออกมาพวกเจ้าเนาะคันเฮาบ่แสดงออกมาก็บ่มีไผเห็นเดะแม่นบ่ล่ะตอนนี้โลกมันไปโลกมันเปิดกว้างแล้วนะพวกเจ้าแม่นบ่ล่ะมื้อหนึ่งถ้าเฮาเฮ็ดความดีเฮาตั้งใจนะพวกเจ้ามันสิมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่เขาประสบความสำเร็จน่ะเขาสิเห็นเองเนาะบ่คือสมัยแต่กี้เฮาอยู่บ้านนอกบ้านนาสิเฮาก็บ่เข้าบ่ถึงอินเทอร์เน็ตเข้าบ่ถึงสื่อแม่นบ่ล่ะซั่วสิอ่าโทรหากันซั่วสิ FaceTime กันมันบ่มีเด้สมัยนั้นแม่นบ่แต่เดี๋ยวนี้มันง่ายขึ้นบ่ล่ะเฮาแสดงออกมาพวกเจ้าเนาะโอเคเนาะและบัดนี้สำหรับบทเพลงเพลงนี้เนาะน้องจูลี่เราบอกว่าเรามักหลายเนาะเพราะว่ามันเป็นบทเพลงที่แบบว่าน่ะนะสนุกสนานม่วนซื่นเนาะมันสิเล่าถึงแบบว่าน่ะนะอ่าคนแต่งอาจจะแต่งใส่นั่นน่ะสังคมอยู่บ้านเฮาเนาะเกี่ยวกับแบบว่าน่ะสมัยข้อยยังน้อยก็เป็นคือกันเนาะทุกคนน่ะข้อยคิดว่าน่ะด้วยด้วย culture ของเฮาด้วยประเพณีของเฮาเนาะเฮาสิบ่ค่อยกล้าเฮาสิเฮาสิน่าอายแม่นบ่เวลาเฮามักผู้สาวบ่จังซี้เฮาสิบ่ค่อยกล้าไปถามเขาเจ้าโอ้ยเจ้ามีแฟนแล้วบ่หรือว่านั่นน่ะอ่าข้อยอ่าเฮามาเป็นแฟนกันบ่หรือว่าอ่าข้อยอยากชวนเจ้าไปกินข้าวกินหยังซี้เฮาสิน่าอายแม่นบ่ล่ะถ้าเฮาเห็นผู้ใดเฮามักน่ะพวกเจ้าเฮาสิน่าอายเนาะข้อยคือกันตอนยังน้อยก็เป็นคือกันเนาะเพราะว่าหยังมันฮีตของประเพณีเฮาเป็นแบบนั้นเด้แต่ว่าน่ะมันบ่คืออยู่อเมริกาเด้พวกเจ้าอยู่อเมริกานี่ถ้าสมมุติว่านั่นน่ะผู้ชายสินะเขามักสินะเขาก็ไปถามเลยคือข้อยมาอยู่พี้แม่นบ่ข้อยมาอยู่พี้ข้อยก็ข้อยก็เปลี่ยนจากจากอันน่ะนิสัยของคนบ้านเฮาเนาะสมมุติข้อยมักผู้ใดก็แล้วแต่สิข้อยก็ถามเขาเลยว่านั่นน่ะโอเคนั่นน่ะข้อยมักเจ้าเด้ออย่างนั้นน่ะเจ้ามีแฟนแล้วบ่อะไรอย่างเงี้ยข้อยสิข้อยอยากพาเจ้าไปกินข้าวเจ้าสิเจ้าสิว่าจั่งใดจังซี้นะพวกเจ้าสังคมอเมริกามันเฮาต้องถามตรงๆเลยพวกเจ้าโอเคบ่ต้องอายเนาะสังคมอเมริกาเนาะต่างจากบ้านเฮาบ้านเฮานี่ยังอายอายแม่นบ่ล่ะแต่ว่านั่นน่ะและบทเพลงเพลงนี้เนาะน้องเราสิพยายามสื่อสารถึงแบบว่านั่นอ่าส่ง message ให้ผู้ชายนะว่าโอเคอันนี้แบบฮู้ผู้หญิงก็ฮู้อยู่ว่าเราแอบมักเนาะแต่ว่าผู้หญิงเขาเจ้าก็บ่กล้าไปถามเลยว่าเจ้ามักข้อยบ่ล่ะเฮามาเป็นแฟนกันบ่ซี้เด้อผู้หญิงน่ะแม่นบ่ส่วนหลายเขาสิบ่ถามบ่ว่าแต่อยู่อเมริกาหรือบ่ว่าแต่อยู่เมืองลาวแม่นบ่ล่ะหรืออยู่เมืองไทยคือกันแม่นบ่ผู้หญิงเขาสิบ่ถามแม่นว่าเพราะมันนี่มันเป็นธรรมชาติเนาะเฮาเป็นผู้ชายอย่าอายพวกเจ้าเฮาต้องถามเนาะแล้วผู้หญิงก็เลยบอกว่าบ่ถามบ่ถามเป็นแฟนข้อยจักเทื่อเนาะแล้วมื้อหนึ่งเจ้าระวังเจ้าสิเสียใจแม่นบ่ล่ะเพราะว่าหมาสิคาบไปกินก่อนแล้วว่า <laughs> หมาก็หมาสิคาบไปกินหมายถึงว่าแม่นผู้บ่าวคนอื่นนั่นน่ะผู้ที่เขากล้านะอ่าเขาสิมาเอาไปกินก่อนเนาะอือฮึแล้วคนที่เฮามักนี่ก็มื้อหนึ่งเฮาก็เสียใจเพราะว่าโอ๊ยเป็นหยังข้อยคือบ่เว้าเป็นหยังข้อยคือบ่นะได้เจ้ามาเป็นแฟนหยังสิประมาณนี้นะอืมบทเพลงก็สิมีประมาณนี้แหละพวกเจ้า
If you guys like it, please like, comment, subscribe down below for more videos. Thank you guys for watching.
ອ່າຮະຖ້າຜູ້ໃດມັກກໍຢ່າລືມກົດ like ກົດ share ກົດ Subscribe ເດີ້ພວກເຈົ້າເດີ້ແລ້ວກໍມີເພງຫຍັງມ່ວນໆກໍຢ່າລືມຂໍກັນເຂົ້าມາເນາະອ່າບາງຄັ້ງອາດຈະຈັດຊ້າໃຫ້ແນ່ເນາະເພງເກົ່າເພງໃໝ່ທີ່ກໍເຮົາກໍຊິຈັດໄປນະລວມໆກັນເດີ້ພວກເจ้าເດີ້ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພຖ້າຍັງຈັດບໍ່ທັນເນາະອ່າເພາະເພງໃໝ່ມັນອອກມາຫຼາຍນະເນາະສະນັ້ນເຮົາກໍຕ້ອງໃຫ້ມັນຕາມທັນກະແສເນາະຖ້າມື້ໃດຊ່ວງໃດທີ່ບໍ່ມີເພງໃໝ່ອອກມາຊິເຮົາກໍຊິພະຍາຍາມຄົ້ນເພງເກົ່າເນາະອ່າຈາກກັນ F C ຂໍເຂົ້າມານະເຮົາກໍຊິໄປ react ໃຫ້ຄືເກົ່າເນາະແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ລືມເດີ້ສັນຍາວ່າບໍ່ໄດ້ລືມໄວ້ຈະລີ
Yes.
ໂອເຄ ຢ່າລືມກົດ like ກົດ share ກົດ Subscribe ຫຼາຍໆພວກເຈົ້າສຳລັບມື້ນີ້ກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າຈຸລີສະບາຍ ດີ bye
ສະບາຍດ ີ Bye. ແລ້ວເຈີກັນໃໝ່ ແລ້ວເຈີກັນໃໝ່
bye.